3 ทักษะที่มีแล้วดึงดูดเงิน ดึงดูดความสำเร็จให้กับคุณ 1. การสื่อสาร วันนี้ถ้าคุณมีทักษะการสื่อสาร มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไร คุณจะขายอะไร ไม่ว่าจะขายสินค้า ขายบริการ หรือขายโปรเจกต์ หรือชวนคนมาร่วมทำธุรกิจ คุณต้องใช้การสื่อสารทั้งนั้น ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่สามารถสื่อสารทำให้เขาเห็นภาพที่คุณอยากจะให้เขาเห็นทำให้เขามองเห็นโอกาสที่เขาจะได้รับ คุณจะประสบความสำเร็จได้ และถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สื่อสารเก่ง คุณต้องเป็นนักฟังที่ดี เพราะการที่คุณเป็นนักฟังที่ดี มันจะทำให้คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากรู้อะไรทำให้คุณสื่อสารได้ตรงประเด็นตรงจุดที่เขาอยากจะรู้ อยากจะฟังทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาทำให้เขาอยากติดตามคุณและใช้บริการของคุณ 2. ทักษะการโน้มน้าว วันนี้คุณต้องเป็นคนที่สามารถทำให้คนที่ฟังคุณ คนที่มาติดตามคุณ เขารู้สึกหรืออิน หรือมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกับคุณได้ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ทำให้เขารู้สึกและคล้อยตามคุณ คุณต้องฟังให้มาก เมื่อคุณเป็นนักฟังที่ดี คุณฟังเขาให้มาก คุณจะเข้าใจความต้องการของเขา ความต้องการของอีกฝ่าย มันจะทำให้คุณสามารถพูดโน้มน้าวเขาได้ 3. บุคลิกภาพ วันนี้เราบอกว่าอย่าตัดสินใจคนจากภายนอก แต่ในความเป็นจริงเราก็ตัดสินใจคนจากภายนอกจากรูปลักษณ์อยู่ดี เพราะเป็นสิ่งแรกที่เราเห็นที่เราสัมผัสได้ คุณจึงต้องให้ความใส่ใจกับภาพลักษณ์ของคุณ กับบุคลิกของคุณ เมื่อคุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีดูน่าเชื่อถือ มันจะทำให้คนที่พบเจอคุณ หรือคนที่เขาอยากจะร่วมทำธุรกิจกับคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณ และอยากจะร่วมงานกับคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ดึงดูดเงิน ดึงดูดคน และดึงดูดความสำเร็จเข้าหาตัวคุณ คุณต้องมี 3 ทักษะนี้ ชอบคลิปนี้และอยากเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ครูไก่โต้งเอามาให้